เฮ้ยรู้เรื่องได้ไงเรา รู้เฉพาะที่ไอ้เปอร์มันบอกกับพี่กรมบอก
บ้านดินรีสอร์ท
พี่กรมไอ้เปอร์แล้วก็นิติภูมิ
วังน้ำเขียว
สามคนเนี่ยมันบอกกูเยอะเลย
18 กุมภาพันธ์ 2569 อายุ 66 ปี วันเกิดผมเอง รับประทานอาหารเช้า
อะไร
กับเพื่อนป .7 โรงเรียนชุมชนวัดราชนิยม
ร้อน โอ้ยเมื่อกี้ถือมาอย่างร้อนอ่ะ
นนทบุรี
แต่งแบบไหนก็เหมือนเดิม
น้องอ้ายจรัสระวี
กันมา
นักแสดงคณะอดิเทพฟ้ารุ่ง วันที่ 20 กุมภาพันธ์
เห็น ต้องถามประคอง
2569
ต้องถามประคอง
จะเดินไปไหน
ประคองเก็บไว้ไหน
จะเดินไปไหน
ใช่ครับผม
จะเดินไปไหนจ๊ะคนสวย
คุณคงใจมากขอบคุณนะครับ
ลงพื้นที่มาที่วัดแล้วแต่ไม่รู้ว่ามาคุยเรื่องอะไรกัน แล้วเจ้าวาดบอกว่า
1 6 3วันนั้น วางอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวประคองน่าจะเก็บลองดูเนี่ยลองดูเถอะ
นี่ห้องโถง ห้องโถงนี่ก็นอนได้10 คน <laughs> ห้องโถงนี่ก็นอนได้10 คน มีห้องโถงนะ มีตู้เย็น มีไมโครเวฟ มีกาน้ำร้อนมีกาแฟ มีน้ำ เนี่ยมันอยู่ บนยอดเขานะ เนี่ยมันอยู่บนยอดเขานะนู่นข้างล่างนู่นมันลาดลงข้างล่างนู่น
จะย้าย
ไอ้นันบอก
ศูนย์ราชการเนี่ยไปอยู่ฝั่งธน
ตอนเช้าวิวสวยเลยอ่ะ
คนบอกเนี่ยป้าเดือดร้อนบอกถ้าไม่ทำวันนี้ ต่อไปมันก็จะเกิดปัญหา
เนี่ยห้องโถงอย่าง
ราชการนี้อยู่
กว้างเลย
ศูนย์การค้าอะไรอยู่ฝั่งนี้หมด
นี่
แล้ว
ไปเปิดรถ
บ้านพักบ้านของข้าราชการที่บริการที่บ้านพักก็อยู่ใน
ห้องนี้มี5 เตียงเหมือนกัน เจอยัง นี่ตรงนี้2 เตียงตรงนี้3 เตียง ห้องน้ำอีก2 ห้อง ห้องล้างหน้าอีกห้องหนึ่งใหญ่ ห้องบ้านใหญ่มากอ่ะ อยู่ได้หลายสิบคน โอ้ยกว้าง มันเข้าใจออกแบบ ใหญ่มากอ่ะ นี่ห้องน้ำนี่นี่ส้วมนี่ที่อาบน้ำนี่ บ้านดินรีสอร์ทนะเขาเขียว ถ่ายแล้ว29 ตุลาเอ้ยไม่ใช่สิธันวาสิ29 ธันวา 2562บ้านญี่ปุ่นชัยปราการ บ้านญี่ปุ่น ชัยปราการ เชียงใหม่
เค็มมันหวาน อะไรอยู่รสนะ เปรี้ยวเลยใช่
บนเครื่องบิน ที่ ปากช่อง Take Me Home Park เขาใหญ่ Take Me Home Park เขาใหญ่ 18 กุมภาพันธ์ 2569 กินกาแฟ ถ้วยละ130อ่ะ <laughs> พร้อมขนมเค้ก เดี๋ยวมี Happy Birthday ด้วย วันเกิดผมเอง <laughs> ไปเที่ยวกับเพื่อนๆ จบป.7 เรียนมาด้วยกัน7 ปี
บ้านดินรีสอร์ท
บ้านดินรีสอร์ทวังน้ำเขียว วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2569 วันเกิดผมพอดี อายุครบ 66 ปี ไปเที่ยวกับเพื่อน ร่วมรุ่นป.7 โรงเรียนชุมชนวัดลานิยมอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี จบเมื่อปี 2516 มันปีการศึกษา 2515 แล้ว
ในการ
นั่งใต้เครื่องบิน ที่ปากช่อง
อะไรปากวะ
วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2569 ค่าเข้ามานั่ง
Take Me Home
ที่ Take Me Home
TAKEMEHOME
Take Me Home Park
Take Me Home นะเขาใหญ่ นี่ไง Take Me Home นี่
ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆปากช่องนะ
ข้างบนไหนเห็นป่ะ
ห่างจากปากช่องมาประมาณห่างจากตัวอำเภอมาประมาณ10
ตาสัญลักษณ์เนี่ย
กิโล
อ๋อเป็นรถอาหาร
ทางที่จะขึ้นไปเขาใหญ่
บัตรหนึ่งใบสามารถใช้เป็นส่วนลด3อย่าง ส่วนลดเครื่องดื่มคาเฟ่20
ไม้หล่นหายบนรถเสียงเลยเป็นงี้
ส่วนลด โอ้ยมีนั่นด้วย ขนมเค้ก
อยู่ใต้เครื่องบินนะ
ส่วนลดไอศครีมไอ้กีติมก็ ลดตั้ง10 บาท
อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้
วันที่
ปลดปล่อยความสนุก
18 กุมภาพันธ์
ด้วยพาเล่ Hide and Seek ครับ
2569
ไส้ช็อกโกเข้มข้น
อายุครบ
และช็อกโกชิพแน่นเต็มคำ
6 ปีเต็มๆวันนี้วันเกิดผมเอง
ว้าว
นอนตั้งแต่
เมื่อไหร่ก็สนุกได้ทุกที่
ตี 4 เอ้ยนอนตั้งแต่4 ทุ่มยังไม่4 ทุ่มเลย
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทย
ตี 2ตื่น
ปากสะอาด
เข้าห้องน้
ไพลหลายชนิด ดีต่อเหงือกและ
ำนอนไม่หลับเลย
รสดีใช้ง่าย
เลยออกมานอนห้องโถง
ช่วยลดคราบฟัน ช่วยลด
มันก็ยังไม่ง่วงอีก
หลอดหนึ่งใช้ได้ตั้งนานไม่แพงครับยาสีฟัน
ถ้าไปนอนเนี่ย ตอนนี้ตี 4แล้ว2 ชั่วโมงแล้วตื่นมา
ใหม่รสอ่อนโยน Fresh Food Fresh Mint
มานอนห้อง
ไปเที่ยววังน้ำเขียว
รีสอร์ท
เมื่อวันที่
วังน้ำเขียว
17
จังหวัดนครราชสีมา มาเที่ยวกับเพื่อนที่เรียนด้วยกันมา7 ปีป.1 ถึงป.7 ที่ลานย
ในการมี
นั่งใต้เครื่องบินที่ปากช่อง
อะไรปากวะ
วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2569 ค่าเข้ามานั่ง
Take me home
ที่ Take Me Home
TAKEMEHOME
Take Me Home ปาก
Take me home นะเขาใหญ่ นี่ไง Take me home นี่
ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆปากช่องนะห่างจากปากช่องมาประมาณห่างจากตัวอำเภอมาประมาณ10 กิโล
อ๋อเป็นรถอาหาร
ทางที่จะขึ้นไปเขาใหญ่
สามารถใช้เป็นส่วนลด3อย่าง ส่วนลดเครื่องดื่มคาเฟ่20
ไม้หล่นหายบนรถเสียงเลยเป็นงี้
ขนมเค้ก
อยู่ใต้เครื่องบินนะ
ส่วนลดไอศครีมไอ้กีติมนี่ก็ลดตั้ง10 บาท
วังว่าน วังน้ำเขียวนี่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2569 วันเกิดผมเอง อายุ 66 ปี <laughs> ตาได้บอดหนึ่งข้าง วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2569 อายุครบ 66 ปีเต็มๆ วันนี้วันเกิดผมเอง นอนตั้งแต่ตี 4เอ้ยนอนตั้งแต่4 ทุ่มยังไม่4 ทุ่มเลยตี 2ตื่น เข้า